ตัวอย่างสุดท้ายธี่หยด 3ครับผมมา เพิ่ม
80 ปีที่แล้ว หมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่า ต้าโย เด็กสาวในหมู่บ้านถูกมันฆ่าตายหมดมันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย
ย้อนอดีตว่ะสมัยก่อนอีก
ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด จะสะกดให้คนหลับไหล พวกสูเป็นใคร จะเข้าไปที่นั่นทำไม
น่าสนใจมากน่าดู
พวกเรามาตามหาคน
บ่องสนดเวียงเป็นป่ามรณะ
จัดเลย
เต็มไปด้วยอาถรรพ์ลี้ลับ พวกผีป่าเขาฆ่าพวกสูตายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเหยียบที่นั่น
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
ที่ผีพายว่ะ เฮ้ย
พี่สมรทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย
คาถาอาคมและเครื่องรางจากที่อื่นใช้ไม่ได้ผลกับที่นี่
นะบ่องสนดเวียง
สูกำลังท้าทายอำนาจผีป่า
นั่นคือกระพวนเงิน มันจะส่งเสียงเตือนเมื่อมีภัยมาถึงตัว
กระโปรงนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่
เยี่ยมก่อน
โอ้โห อย่างกับอาคอยเอ็ดเพจนะ
เองนี่มันเป็นใครนะทำไมมึงถึงบูชามันนะ
ใครจะเป็นตายข้าไม่
ผีเยอะมากเลยอ่ะท่านผู้ชมผีโคตรเยอะเลย
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมันให้สิ้นซากได้
โอ
พลาดไม่ได้นะ
้ นี่นะอย่างเงี้ยอยากดูอย่างเงี้ยน่าสนใจจังเลย
กูกลับมาแล้วนะ
โดนมัด
ไอ้เฮียยักษ์
เฮ้ย แสดงว่าต้องมีคนไปบทสวดใส่มันอ่ะมันถึงกลับมาเนี่ย หยาดว่าพี่หยาดเรานะครับ
ลูกเจ้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เนื้อหวานแบบนี้ ยี่ขอนะเจ้
เฮ้ยน่าดูกว่าที่คิดนะเพราะว่า ตัวอย่างนี้ไม่ปล่อยมาแบบปล่อยเดือดเลยอะปล่อยแบบ ว่าเยอะมากเลยนะสำหรับตัวอย่างธี่หยด 3ตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยนะให้เรารู้เลยอะแบบว่าจะเกิดอะไรบ้างในหนังอะไรอย่างนี้เลยเรารู้เลยนะ อ่ะสรุปคร่าวๆนะครับ เรื่องนี้จะเล่าย้อนไป80 ปีก่อน80 ปีที่แล้วอ่ะ มีผีตัวหนึ่งน่าจะเป็นชุดดำอ่ะชื่อว่าต้าโหยที่ออกอาละวาดและกินคนที่เป็นผู้หญิงให้ตายอย่างเงี้ย โดยเขาก็จะเล่าไปว่ามันก็น่าจะเล่า ต้นกำเนิดน่าจะต้องไม่มีภาคแยกต่อไปแล้วของไอ้ผีชุดดำน่าจะเล่าต้นกำเนิดไปเลยในภาคเนี้ยในน่าจะช่วงแรก ถ้าเอาตามที่ผมคิดนะ ถ้าภาพยนตร์เรื่องเนี้ย ธี่หยดเนี่ยเขาเล่าเป็น part เล่า part ผีชุดดำในช่วงแรกก่อนเลยเล่าสมัยก่อนแล้วก็เล่าตอนที่ อีต้าโหยเนี่ยมันไปจับ น้องยี่มาและอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะน่าเอาเรื่องอยู่นะถ้าจะเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของต้าโหยเนี่ย ที่แบบออกอาละวาดใน เหมือนแบบว่าหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งครับ น่าสนใจมากน่าสนใจแล้วก็เล่าไปถึง80 ปีก่อนเล่าถึงจุดกำเนิดว่าใครเนี่ย แม่ง ถิ่นฐานของอีผีเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากชมมากโคตรน่าชมนะครับสำหรับเรื่องที่จะเล่า แล้ว การที่ กลุ่มของพระเอกทีมของพระเอกเนี่ยเข้าไปในบ่องโฉนดเวียงเนี่ยมันจะ ลุ้นและอะไรมากมายผีมันจะเยอะขนาดไหนยังไงก็ต้องไปชม ธี่หยด3แน่นอนนะครับ1 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์แต่ผมรู้สึกว่า มันเริ่มจะไปในทิศทางที่แบบว่า ผีเยอะแต่น่าจะไม่ได้น่ากลัวเท่าภาคก่อนๆแล้วนะผมว่าอย่างนั้น นะเพราะว่าเนื่องจากเราจะเห็นมีผีพรายเนี่ยอย่างเงี้ยแม่งโหดแน่นอนผีพรายเนี่ยแล้วก็ผีหลายผีอีกซึ่งมันก็จะมีบางฉากที่ตั้งแต่ teaser ที่แล้วนะครับว่า น้องยี่เนี่ยเป็นผี ผมว่าต้องมีสักฉากหนึ่งอ่ะขอสักฉากหนึ่งเถอะที่น้องยี่เนี่ยเป็นผีจริงๆเลยไม่ได้มาแบบ ภาพ มาแบบว่าความฝันอย่างเงี้ยเอาแบบน้องยี่เป็นผีสักเรื่องเลยเอาแบบช่วงท้ายเนี่ยไม่ได้เหมือนแบบตัวอย่างก่อนนะเอาแบบเป็นผีเลยอ่ะน่าจะมันนะครับ ก็ลุ้นๆกันนะครับว่าความยาวหนังเนี่ยจะเท่าไหร่ รอชมกันได้ในเร็วๆนี้แต่รู้สึกว่าตัวอย่างนะ มันเปิดเผยมาเยอะมากเลยแบบว่า คาดเดากันใครที่แบบว่าวิเคราะห์นะผมบอกเลย รู้เรื่องแน่นอน รู้เรื่องเลยอ่ะผมว่าอย่างนั้นอ่ะ แต่มันก็จะมีบางจุดที่ผมรู้สึกว่า อยากให้มันแบบ เพิ่ม แบบว่าความแอคชั่นอ่ะผมว่าแอคชั่นอ่ะเขา มีมันแน่นอนอย่างฉากที่ ยักษ์เราเนี่ยถอดเสื้อบู๊ผีเนี่ยมาแน่นอนในถ้ำน่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วล่ะไอฉากที่เราได้เห็นกันในตัวอย่างนะแต่ผมก็อยากจะบอกก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ไปพิสูจน์กันได้นะครับ สำหรับธี่หยดหลายคนก็ คงจะคิดเสียงแตกอีกแล้วว่าภาคมันเยอะมันจะดูมันจะเป็นยังไงต่อหรือเปล่ายังไงผมก็รับชมเหมือนเดิม ติดตามเหมือนเดิมรอคอยเหมือนเดิมหยดมาทีไรผมติดตาม และอีกที่ลุ้นๆกันเนี่ยว่าความยาวหนังมันจะถึง2 ชั่วโมงไหมอันนี้รอกันเร็วๆนี้แน่นอนแต่เท่าที่ดูจากตัวอย่าง teaser trailer อันสุดท้ายไปแล้วเนี่ยตัวอย่างสุดท้ายธี่หยด3เนี่ย เป็นไปได้ว่าเกิน 2 ชั่วโมง เพราะว่าเนื่องจากถ้าจะเล่าสมัยก่อนเล่า 80 ปีที่แล้วเล่าอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน ค่อนข้างที่จะยาว ผมว่าเป็นไปได้น่าจะเกิน 2 ชั่วโมง อันนี้ลุ้นๆกันแน่นอนเผื่อไว้ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้มีเปิด ซื้อตั๋วล่วงหน้าหนังรอบฉายพิเศษอะไรมีมาแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่เขาปล่อย teaser เต็มมาแล้วอะนะครับมันเป็น trailer แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมี trailer ต่อไปหรือเปล่านะ แต่น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าถ้าจะปล่อย trailer อีกอันนึงก็จะเยอะเกินไปแล้ว ไปชมกันในโรงภาพยนตร์กันละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ